ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ตรงไปตรงมา ตรงจุด เจาะลึกชัดเจน สถานการณ์ตรงประเด็น
ให้บริการ ประชาชนในปีนี้เชื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในพื้นที่ได้แน่นอน เมื่อวันที่ ห้า เมษายน คควาย หกสิบหก นายกูเซ็งยาวอหะซันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสจัดกิจกรรมประชุมหารือข้อราชการแบบบูรณาการของหน่วยงานราชการในจังหวัดนราธิวาส โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ปลัดจังหวัดนราธิวาสคณะนายอำเภอตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม ขณะที่อบจ.นราธิวาสนายสาราหุดินอบูประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสได้นำคณะสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสเข้าร่วมกิจกรรมด้วย ทั้งนี้กิจกรรมที่จัดขึ้นถือเป็นการพบปะพูดคุยหารือข้อราชการระหว่างหัวหน้าส่วนราชการรวมถึงประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมของแต่ละหน่วยงานให้หัวหน้าส่วนราชการได้รับทราบและร่วมกิจกรรม ขณะที่อบจ.นราธิวาสได้ประชาสัมพันธ์การดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ต่างๆในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้โดยมุ่งเน้นผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับประชาชนเป็นหลัก ในโอกาสนี้นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้ขอบคุณอบจ.นราธิวาสที่จัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นอย่างดีถือเป็นการต้อนรับปีพุทธศักราชใหม่ทุกคนมีโอกาสพบหน้าพูดคุยระหว่างกันเห็นหน้าเห็นตากันทุกคนเพราะเป็นช่วงที่สามารถเปิดหน้ากากพูดคุยได้ตามปกติพร้อมกันนี้ได้เชิญชวนทุกคนร่วมสวมเสื้อลายขอ ขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีด้านนายกูเซงยาวอหัสนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสได้ร่วมพูดคุยกับสื่อมวลชนที่เข้าร่วมกิจกรรมว่าอบจ.นราธิวาสมีงานด้านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในปีงบประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณสุขด้านคุณภาพชีวิตและที่สำคัญด้านการท่องเที่ยวรวมถึงด้านเศรษฐกิจโดยแพขนานยนต์ที่อบจ.นราธิวาสใช้งบประมาณในการจัดซื้อจัดจ้างนั้นพร้อมให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้แน่นอนเพราะตั้งใจเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทุกคนโดยขณะนี้การต่อเรืออยู่ในขั้นตอนขอองค์การสั่งเครื่องยนต์ภาพรวมแล้วเสร็จกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ข่าวฝ่ายประชาสัมพันธ์อบจ.นราธิวาสประพันธ์ฤทธิวงศ์บรรณาธิการปลายด้ามขวานชายแดนใต้รายงาน